สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และชาวแฟนเพจที่น่ารักทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมอบอยเคลียร์ชัด Channel และแฟนเพจ Facebook หมอบอยเคลียร์ชัด เราจะมาเจอกันเป็นประจำกันทุกๆเดือนกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารคำทำนายการพยากรณ์ทั้ง สิบสอง ราศีว่าราศีไหนดวงดีราศีไหนโดดเด่นและราศีไหนจะต้องเตือนกันบ้างแบบเจาะลึกแบบละเอียดเน้นๆเต็มๆกันไปเลยครับ ก่อนอื่นครับ จะมารับชมรับฟังคำทำนายก็อย่าลืมครับ กดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆและกดไลค์กดแชร์ Facebook Fanpage หมอบอยด้วย ก็จะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง หลังจากนี้ไปครับเรามาติดตามรับชมรับฟังคำทำนายการพยากรณ์กันได้เลยครับ สวัสดีครับ มาอัปเดตข้อมูลการพยากรณ์ของคนราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะฮะถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนหรือผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีพฤษภครับ ย่างเข้าเดือนกรกฎาคมแล้วนะครับเดือนนี้ถือได้ว่าเป็นเดือนที่ดีของคนราศีพฤษภเลยทีเดียว เรียกว่าดวงปังมากๆนะฮะ เนื่องจากครับดาวประจำตัวของชาวราศีพฤษภโคจร ได้ดาวมาตรฐานที่สำคัญในทางโหราศาสตร์ก็คือตำแหน่งราชาโชค ควบสองเด้งครับอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือก็คือตำแหน่งปทุมเกณฑ์นะฮะที่จัดได้ว่าเป็นเกณฑ์ที่ส่งผล ดีนะครับให้คุณแก่ชาวราศีพฤษภหรือพี่น้องชาวราศีพฤษภมากๆเลยนะครับ จะทำอะไรช่วงนี้ก็ราบรื่นสำเร็จง่ายๆนะครับมีคนเมตตาอุปถัมภ์ยิ่งถ้าเดินทางติดต่อสื่อสาร การเข้าสังคมออกงานบ่อยๆมีกิจกรรมมากๆนะครับ จะมีช่องทางโอกาส มากมายนะครับทำให้คนราศีพฤษภในช่วงนี้ฮะ เรียกว่าเนื้อหอมนะครับติดต่อเจรจาค้าขายยังไงก็มีโอกาสสำเร็จสมหวัง นะครับ เป็นช่วงชีวิต ในช่วงชะตาในเดือนที่ดีเดือนหนึ่งของคนราศีพฤษภเลยทีเดียวครับ สถานการณ์ในเรื่องการงานของคนราศีพฤษภครับ แน่นอนครับเดือนนี้จะมีความมั่นคงกว่าที่เป็นอยู่ถือได้ว่าดีทีเดียวเพราะดาวการงานคือดาวพระราหูโคจรเข้าเสวยฤกษ์ภูมิปโล มีความหมายว่ามั่นคงนะครับ และดาวประจำตัวของคนราศีพฤษภครับยังครองตำแหน่งราชาโชคและปทุมเกณฑ์ ดวงก็จะมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสได้รับสิ่งดีๆ ได้รับโอกาสใหม่ๆจากคนรอบข้างหรือผู้หลักผู้ใหญ่ งานก้าวหน้าครับสรุปได้ว่าเดือนนี้นะฮะ จะเริ่มมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ที่ดีขึ้นครับ การเงินครับเตรียมรับทรัพย์ก้อนใหญ่นะดวงมีข่าวดีช่องทางทำหากินก็จะเริ่มมีมากขึ้นมีความแน่นอนขึ้นมั่นคงขึ้นดีขึ้น หลังจากสะดุดติดขัด ชักหน้าไม่ถึงหลังเหนื่อยนะ แต่เดือนนี้นะครับดาวการเงินครับคือดาวพุธโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีครับ ซึ่งถือว่า ส่งผลดีมากๆยิ่ง ยิ่งดาวอาทิตย์นะครับคือเจ้าเรือนพันธุนี่นะครับประกบกับดาวการเงินเนี่ย เดินคู่กันเลยทั้งเดือนเนี่ยก็จะมีโอกาสได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่ การเงินครับเตรียมรับทรัพย์รับเงินก้อนใหญ่ดวงจะมีข่าวดีช่องทางทำมาหากิน เริ่มมั่นคงขึ้นแน่นอนขึ้นดีขึ้นหลังจากที่สะดุดติดขัดกันมานานนะฮะชักหน้าไม่ถึงหลังเหนื่อยในการหาเงินครับเดือนนี้ครับจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินเพราะดาวการเงินของคนราศีพฤษภจะโคจรได้ตำแหน่งดาวมาตรฐานที่สำคัญก็คือตำแหน่งเกษตราธิบดีครับที่มีความหมายว่าเงินจะมั่นคง มีเงินเป็นก้อนมีเงินให้จับให้ใช้ และยิ่ง ในเดือนนี้นะครับ ดาวการเงินโคจร ประกบกับดาวพระอาทิตย์ที่เป็นเจ้าเรือนพันธุ นั่นแสดงให้เห็นว่าครับ การเงินของคุณเนี่ย หาได้มาก็ถือว่าดีแล้วครับ ยังมีโอกาสครับจะได้รับการช่วยเหลือจาก เรื่องทรัพย์สินเรื่องการเงินจากญาติพี่น้องจากคนในบ้าน จากคนในครอบครัว และหลังวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ดาวโชคลาภก็คือดาวพระอังคารครับจะโคจรเข้าในเรือนพันธุ ก็มีความหมายว่าจะมีโชคจาก บ้านจากรถ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้าน ผู้ใหญ่ในครอบครัว อย่างนี้เป็นต้นดังนั้นเนี่ยเรียกว่าเป็นจังหวะโอกาสของคนราศีพฤษภแล้วครับในเรื่องเงินในเรื่องทองในการจับทรัพย์สินมีเงินก้อนใหญ่มีโอกาส รวยครับ ความรักดาวคู่ครองคนรักยังโคจรเดินถอยหลังนะ ดังนั้นเรื่องความรักยังคลุมเครือวุ่นวายจุกจิกเล็กน้อยแต่ว่าไปต่อได้นะไม่ต้องเป็นกังวล ส่วนคนโสดเนี่ยดวงจะมีคนอุปถัมภ์มีสายเปย์จัดโปรฮะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานอาชีพราชการตำรวจทหารวิศวกรจะมาเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนราศีพฤษภ ในช่วงนี้มากที่สุด นะครับเป็นจังหวะดวงของคนราศีพฤษภในเรื่องของความรักก็ ดูแล้วก็ศึกษากันให้ดีๆนะจ๊ะ เลขเด่นเลขมงคลของคนราศีพฤษภก็มีสามเลขนะฮะ เลขหกเลขเก้าแล้วก็เลขสามครับ หาโอกาสครับไปสักการะนะครับ พระเจ้าตากสินที่วงเวียนใหญ่เป็นมงคลเสริมโชคลาภของคนราศี พฤษภในเดือนนี้นะครับ ก็เป็นไงบ้างครับกับการพยากรณ์ของคนราศีพฤษภเนาะ ถ้าชื่นชอบกันนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับ แล้วก็ แฟนเพจ Facebook หมอบอยนะจ๊ะ TikTok ไอ จี Twitter มีครบครับ หลายช่องทางถ้า ติดตามช่องทางไหนก็ตามช่องทางนั้นได้เลยนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง วันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ประสบความสำเร็จร่ำรวย มีโชค เฮงเฮงปังปัง ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ